สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ลุงป้าพาปั่นพากินพาเที่ยวพี่น้อง นี่สิพามาอัปเดต สถานการณ์น้ำเส้นคู่สอดละค่ะคู่สอดไปยางชุมน้อยหรือไปอำเภอราศีสไลยเนาะจ้ะพี่น้องเบื้องน้ำค่ะ เป็นทะเลสาบไปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นทุ่งนาด้วยค่ะนี่ทุ่งนา ทุ่งนาปลาเขาของพี่น้องเฮ้าค่ะนี่พี่น้องท่วมเบิดพวกนี้ละค่ะ เปิดน้ำไหลแห้งค่ะ อันเป็นน้ำมูลพี่น้องมันติดแม่น้ำมูล ให้ป้าย่างไปป้ากับป้ากายย่างไปเด้อป้าย่านค่ะพี่น้องที่ละ อันนั้นประจวบกับอันนั้นล่มหนาหนาวมากจ้ะก็เลย คลื่นมันก็น้ำมันก็หลายพี่น้องเมื่อกี้ละค่ะ สิให้ป้าย่างไปอีกป้าป้ากายย่างแล้วลูกว่าให้ป้าย่างไปอีกเบิ้งละสั่นพี่น้องเป็นตะยานแห้งแล้วค่ะ ค่ะ เขา ทุ่งปลาเขาพี่น้องเฮากำลังงามแถวนี่ค่ะ แถวนี้ถ้าบ่น้ำบ่ท่วมนี่เขาสีเขียวขจีไปเบิดเลยค่ะ เขาก็ต้องสิตั้งท้องเนาะนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้พี่น้องเฮาเนาะจ้ะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี่ไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้แม่น้ำมูลกระหนุนขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะนะคะ นะคะแถวจังหวัดศรีสะเกษเฮาเนาะค่ะ อันนั้นถ้าเป็นแม่น้ำแถวห้วยสำล้านเพิ่นก็สิค่อยๆลดลงนะคะแต่ว่าตอนนี้เป็นน้ำมูลค่ะพี่น้องมันก็หนุนมาเรื่อยๆมันปล่อยมาเรื่อยๆเนาะค่ะน้ำก็สิขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ ค่ะบรรยากาศค่ะพี่น้องถ่ายให้เบิ่งค่ะ สุดลูกหูลูกตาปูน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 จ้ะนะคะ ส่งกำลังใจด้วยจ้ะเด้อป้ากับป้ากายางไปอีกเนาะป้ายานป้ามาส่งลูกชายค่ะ มาส่งลูกโมนะคะเพิ่นกลับบ้านนะคะค่ะ ก็มีรถรับส่งค่ะรถยังบ่ท่านในเศร้าแลนค่ะแต่เป็นเส้นทั้งบ้านน้องอึงราศีสไลเส้นพุ่นเพิ่นก็สิหยุดคือกันค่ะพี่น้องน้ำก็สิหลายก็ในอีกค่ะเพียงแอวเพิ่นว่าแล้วก็มันแลนรถแลนลำบากแห้งค่ะนะคะ ถ้าบ่เก่งบ่หยังในย่านรถเพิ่นตกทางเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ให้สัญจรค่ะก็เลยใส่เส้นนี้ได้ค่ะเส้นนี้แล่นได้นะคะบ่ว่าสิแล่นได้ฮอดบ่ได้นะคะถ้าน้ำมันสูงขึ้นมาอีกก็อาจจะได้ปิดการจราจรค่ะ นะคะก็อาจจะเดินทางกลับบ้านบ่ได้นะคะเดินทางเขาเมืองบ่ได้นะคะแถวต่างอำเภอเนาะแถวอำเภอราไสยแถวอำเภอ ราศีสไลยอำเภอย่างซุ่มหน่อยสิค่ะบางหมู่บ้านแถว อำเภอย่างซุ่มหน่อยเปิดกับปิดการสัญจรนะคะแถวภายในหมู่บ้านนะคะมันท่วมหลายนะคะ นะคะ ค่ะพี่น้องโอ้เป็นตะยานนะแต่อีเป็นตะอีโตนเขาเนาะค่ะนี่แต่เสียดายเขาเฮาปีนี้เขาสิจังไดเนาะนี่ค่ะ นะคะ บาง ครอบครัวเขาเพิ่นก็อยู่ในลุ่มน้ำมาสิก็ เขาก็เสียหายเบิดพี่น้องค่ะก็สิได้ซื้อเขากินกันนะคะ นี่บ้านนั้นนี่เพิ่นอันใหม่ๆค่ะเพิ่นสร้างใหม่ๆพี่น้องนี่ สร้างใหม่ๆก็มาจม ไปกับน้ำจ่อยนะคะนี่ค่ะแต่ว่า มันก็สิบ่ขึ้นอีกเนาะค่ะ ค่ะ ส่งกำลังแรงใจนะคะส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องที่เราที่ประสบปัญหาภัยน้ำท่วมนะคะ ส่งกำลังแรงใจเนาะเข้ากระซอยได้แค่ว่าให้ส่งกำลังแรงใจค่ะ ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ป้าอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมแถวเส้นคู่สอดไป อำเภอราศีสไลยหรืออำเภอยางชุมน้อยให้ชมแค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันนะคะขอบคุณนะคะ
วันนี้มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นน้ำปล่อยมาแล้ว เขาปล่อยมาแล้ว
อีกสามวันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันไหลจาก เอ่อสุรินทร์ขอนแก่นโคราชมาหมดเลยนะครับ แม่มันก็เลยโคราชเลย ท่วมนะครับ โอ้นะครับ อ๋อก็น่าจะ ตรงนี้ประมาณแปดสิบเซนเมตรนะครับแปดสิบเซนได้ อย่าว่าอย่าเพิ่ง